ชานชราลาลาลาลาลาลาลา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  รถไฟกำลังจะ มาที่ชานชราคนเราเมื่อถึงเวลา ต้องเข้าไว้ชราแต่ว่ายังลาลาลาใช้ชีวิตลาลาลามีความสุขทุกเวลาเจอกันที่ชานชรา ห่างไกลจากความทุกข์ แล้วคุณจะมีสุข แล้วคุณจะทุกข์ไปทำไม ชมนกชมไม้สบายหัวใจชานชราเฮ้ชานชรา ชานชราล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 า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะหากเราจะพูดถึงเทศกาลของคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ สีสันที่ขาดไม่ได้ทุกเทศกาลจะต้องมีการเชิดสิงโต มาพร้อมกับเสียงรัวกลองที่สนุกสนานค่ะ แต่ถ้าหากเราถามหาช่างฝีมือฉกาจในการทำหัวสิงโต คงไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์วิชัยรอดเกิด หรือที่เรารู้จักกันในนามของอาจารย์โจค่ะ ด้วยฝีมือมากด้วยประสบการณ์กว่า 50 ปีค่ะทำให้อาจารย์นั้นโด่งดังทั่วประเทศรวมไปถึงนานาประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม สิงคโปร์หรือว่าเป็นฮ่องกงค่ะ ฝีมือของอาจารย์นะคะ รวมไปถึงลวดลายของสิงโตนั้นจะงดงามขนาดไหน เดี๋ยวตามปลาไปพบกับอาจารย์กันเลยค่ะ
เป็นที่ความชอบแล้วเราก็ อยากจะเห็นว่า สิงโตเนี่ยหัวสวยๆมันจะทำอย่างไรใช่ไหมเสร็จแล้วก็พอดี มีวันหนึ่งเข้าไปในโรงหนังที่ตลาดภูที่ผม ก็ไปเห็น หนังข่าวเขาเชิดเปิดธนาคารนะหัวใหญ่มากหัวนั้นหัวซึ่งเป็นหัวที่เราไม่เคยเห็นน่ะสิงโตในบ้านเราไม่มีและสวยสวยก็เลย สนใจก็เลยเข้าไปดู คือวันหนึ่งหนังมีสัก3 รอบมั้งดูเพื่อเข้าไปดูหนังข่าวอย่างเดียวเนี่ย 3-4 วันดูหนังข่าวอย่างเดียวแล้วก็ออกดูหนังข่าวอย่างเดียวแล้วก็ออก
อืม
ดูข่าวเนี่ยแล้วก็มา คิดมาวาดร่างแบบไว้มันต้องหัวมันต้องอย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ
เราก็ลองทำ พอดีก็มีหัวที่เขาทำที่เราเพื่อนซื้อมาเล่นด้วย เลยก็เลยมาดูแล้วก็ศึกษา เสร็จแล้วมันไม่ทรงมันไม่เหมือนกันไงผมว่าทรงมันก็พอดีมีเพื่อนอีกคนเขาก็ มีโรงงานก็มาเฮ้ยโจอยากจะดูหัวนอกแท้ๆไหม บอกมีเหรอมีเขารู้จักอยู่ แถว อะไรจักรวรรดิตรงนั้น
ค่ะ
พาไปดูเลยหัวนอกหัวใหญ่ แต่พอดีก็ใส่ไว้ในลัง กล่องไว้ปิดไว้อย่างดีแล้วก็เกรงใจเขาไม่ต้องเอามาแล้วครับ เขาเลยเอารูปให้ดูบอกเออใช่เนี่ยหัวมันต้องแบบนี้ ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็ทิ้งสไตล์เก่าหมด
<laughs>
ต้องแบบนี้หัวโตมันต้องแบบนี้
ค่ะ ในสมัยก่อนอาจารย์โจมีความสนใจในเรื่องของการทำหัวสิงโต พอได้ข่าวว่ามีหัวสิงโตนอกเข้ามาในไทย อาจารย์จึงซื้อตั๋วเข้าไปดู แล้วกลับมาร่างแบบหัวสิงโตในแบบฉบับของตนเอง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ และสิ่งนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของช่างโจเลยก็ว่าได้ค่ะ
แรกแรกแรกเริ่มจริงๆมี น้านงเนี่ยที่แกอยู่ริมทางรถไฟเนี่ยแกผูกแล้วเราก็นั่งเป็นเด็กอยากเล่นน่ะอยากเล่นโตก็นั่งอยู่ข้างๆแกนั่นแหละดูทำดูแกผูกยังไงเท่านั้นเอง
อ่า อืม ครูพักรักจำว่าอย่างนั้นเลย
ใช่ แต่ว่าช่วงนั้นมันไม่มีกระดาษ
ค่ะ
เขาก็มาใช้เนี่ย ไอ้สายสิญจน์นะที่เราเป็นม้วนก้อนๆเนี่ยนะเอามาตัดเป็นท่อนคืบคืบคืบหนึ่งแล้วก็เวลานั่งก็ใช้พันแล้วก็ผูก แต่มันไม่เหมือนกับกระดาษว่าว ทำแล้วเราก็ ไม่ใช่อ่ะมันเวลาเชิดไปแล้วมันก็คลอน มันไม่เหมือนกระดาษ พอมัน โดนกาวแล้วมันก็แน่นปึ๊กเลยดึงไม่ออก ก็ทำเริ่มทำพอหันมาทำหัวมังกร หัวแรกเลยก็ ขนก็ไม่มีก็เลยเป็นเอ๊ะจะใช้ขนอะไรติดหนวด พอดีเพื่อนเขาทำอยู่โรงปลาเนี่ยเขาไปส่งของกับ ไปนั่งรถไปกับเขาเนี่ยบอก เฮ้ยตีไอ้ร้านที่ตัดชุดแต่งงานตรงนั่งข้างโรงหนังเพชรรามาตอนนั้น เพ <laughs> ชรบุรีตัดใหม่นะเขาบอก เฮ้ยมันมีขนนี่สวยป่ะแล้วว่านะเขาขายเม็ดเท่าไหร่เราลงจอดรถลงไปถามเนี่ย ตอนนั้นมันขายเม็ดหนึ่ง75 บาท ผมบอกซื้อมาเลย10-20 เมตรซื้อมาเลย จอดรถลงไปซื้อ แล้วก็เลยเอามาติดหน้าหนวด
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่ตัวเราเนี่ยเป็นตัวริเริ่มใช้ขนตัวนี้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีไม่ได้หัวทรงนี้เลิกไปละ
แสดงว่าลวดลายต่างๆนี่คือนอกจากเราจะเรียนรู้มาจากครูพักลักจำแล้วเนี่ยออกแบบเองด้วย
ปัจจุบันนี้ออกแบบออกลายเอง
ออกลายเองทุกอย่างเองเลย
หลังจากที่อาจารย์โจได้มีประสบการณ์ในการทำหัวสิงโตมาสักระยะหนึ่งแล้ว การร่างแบบก็ไม่จำเป็นแล้วค่ะ เพราะอาจารย์โจจะใช้จินตนาการในการรังสรรค์ผลงาน โดยอาจารย์จะวาดแบบทั้งหมดในหัว แล้วลงมือทำจนสำเร็จออกมาเป็นชิ้นงานจริง ที่ให้พวกเราได้เห็นอยู่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
อาจารย์โจคะวิธีการทำเราเริ่มจากยังไงก่อนคะ
หัวโตนี่จะเริ่มจากทำขอบนี่ก่อน
ค่ะ
ขอบนี่เปรียบเหมือนใน
ฐาน
อะไรอะฐานอะ
อืม
ฐานแล้วก็เริ่มต้นด้วยไม้หนึ่ง
ค่ะ
เหมือนกับเสาเข็มอย่างนี้
อืม
ไม้หนึ่ง ไม้สอง ไม้หนึ่งไม้สองถ้าไม่มีสองอันนี้ก็มันก็ขึ้นไม่ได้นะ
ค่ะ
อันนี้ขึ้นโครงก่อนขึ้นสองด้านเสร็จแล้วขึ้นตา
ค่ะ
ขึ้นตาขึ้นตาเสร็จแล้วถึงมาขึ้นแก้ม ขึ้นแก้มเสร็จแล้วถึงมาขึ้นปาก พอขึ้นปากเสร็จทีนี้สบายแล้วขึ้นจมูก ขึ้นจมูกถ้าจะเป็นหัวสองรอนก็ใส่สองรอนแต่ถ้าพวกจะเป็นเขามังกรหรืออะไรแล้วเราแล้วแต่เรามาดัดแปลง
ค่ะ
ใส่เอาทีหลัง
ค่ะ
ขึ้นแข็งแรงปุ๊บแล้วก็ มาตั้งทรง เริ่มตั้งทรงก็ ขึ้นไอ้ข้างหลังนี่เลยทรงต้องให้ได้ ขึ้นตรงนี้นี่มาถึงนี่ถึงหลังนี่ ต้องมีหลังทุยๆหน่อย
อืม
หลังนี่ทุยแต่ปัจจุบันนี้ ผมจะหันมาใช้อลูมิเนียมแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยเสริมนิดหน่อยเฉพาะฐานนะ เพื่อกันหัก
อืม
มันจะได้แข็งแรงแล้วก็ตั้งขึ้นมา
ค่ะ อาจารย์โจทำไมถึงต้องใช้เป็นไม้ไผ่คะ
ไม้อื่นมันทำไม่ได้
อันนี้มันยืดหยุ่นใช่ไหมคะถ้าเป็นไม้ไผ่
ใช่ไม้ไผ่มันไม้ไผ่เราก็ใช้เฉพาะผิวนะ
อ่ะ
ตรงตัวไส้มันเราแทบจะไม่ได้ใช้เลยเนี่ยเรา
ค่ะ
ผิว แล้วก็เนี่ย ไม้ไผ่แล้วต้องอย่างที่ของเมืองจีนจริงๆเขาใช้ไม้ไผ่ แต่ของผมนี่ไม่ได้ใช้ไม้ไผ่นี่ผมเรียกว่าเป็นไม้ลวกมากกว่านะ
อืม
หรือบางทีเขาก็เรียกว่าไผ่เลี้ยงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผิวมันจะละเอียด
ค่ะ
ครับ
คือเราซื้อไม้ไผ่ที่เป็นป้องๆมาแล้วก็มาเหลาเองอ๋อเป็นต้นอ๋อ
เป็นต้นมาใช่มาเหลาเองเนี่ยเหลาเองเนี่ย
มาเหลาเอง
มาเหลาเองฮะผมเหลา
ค่ะ
เป็นเหลาผ่าแล้วเหลาเองเลือกตรงไหนที่ เส้น ต้นไหนที่ตรงเราก็เอามาไว้ทำพวกนี้ ทำโครงพวกนี้ต้องการเส้นตรงหน่อยแล้วก็ส่วนไอ้พวกดัดโค้งๆนี่ไม่ตรงก็ได้เพราะเราอาศัยความบางของเขาแล้วก็
อืม มันสามารถยืดหยุ่นได้
ใช่แล้วก็ผูกไล่ไปเรื่อยอย่างเงี้ย คือตั้งแต่เป็นเด็กนี่ เล่นชอบทำหัวก่อน
อ๋อ
แล้วก็แต่พอมีคณะจริงๆผมชอบตีกลอง
อ๋อเป็นมือกลอง
ผมชอบตีกลองมาก มือกลองขนาดแบบว่า สมัยก่อนนี้หนังหมูมันไม่มีราคาเคยเล่าให้เขาฟังนะ ก็ไปหาหนังหมู ที่มันตามเขียงหมูสมัยก่อนไม่ขายไม่มีคนกินนะพอ ร้านหมูก็เลิกปุ๊บก็วางหนังหมูเนี่ยเยอะ แล้วก็ไปหา ไอ้ถังน้ำมัน กระป๋องน้ำมันอะ แล้วก็เอาหนังหมูเนี่ยขึง เสร็จแล้วก็ลวดพัน เสร็จแล้วตากแดด พอมันแห้งนี่มันจะตึงตีกันนะเสียงดังมาก
ค่ะ
ตีนั่นแหละหัดเล่นนั่นน่ะหัดตีกลองสิงโตนี่แหละ
ก็คือเป็นมือกลอง
หัด
จังหวะรัวกลองเนี่ยต้องบอกว่าเวลาเราเข้าไปในศาลเจ้าหรือว่ามีงานประจำปีของคนจีนจังหวะรัวกลองนี่เขาจะเป็นจังหวะคึกคักมากๆเลยนะคะอาจารย์โจ
โลกองต้องเข้าไปไห
ค่ะ
ว้การไหว้ก็ มีหลายสไตล์ มีสไตล์การไหว้กวาดเท้าเข้าไปแต่ห้ามยกขานะเพราะพระเจ้าอยู่ข้างหน้านี่ยกขาไม่ได้
อืม ค่ะ
เราต้อง เขาเรียกอะไรกวาดพื้นไปเลย ขาเนี่ยเรากวาดไปเลยเราทีนี้ก็เข้าไปไหว้ได้ ถ้าเป็นแบบยกขาเข้าไปนี่ไม่ได้
อืม
ถือว่าดูถูกเจ้า
อ๋อ
ไม่ได้เราต้องค่อยๆค่อยๆกวาดถ้าเล่นค่อยๆช้ากวาดซ้ายกวาดขวา ต้องอย่างนี้แล้วเล่น แถวบ้านเรามันเล่นมีอยู่ <laughs> แถวบ้านเราเล่นกันอยู่สองสไตล์
ค่ะ
มีอยู่สองคณะใหญ่ที่เขามาสอนเนี่ย แต่ถ้าตลาดภูจริงๆเล่นเริ่มจริงๆเล่นสิงโตไทย
ค่ะ
มันสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว
อืม
ตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆตั้ง7-8 ขวบ เดี๋ยวนี้มาเล่นเขาเรียกสิงโตกวางตุ้งอ่ะที่เราเล่นเนี่ยสิงโตกวางตุ้ง มีทั้งฝั่งแถวด้านตลาดภูก็มีทั้งวังแดง เป็นคนมาฝึกสอนกับคณะตลาดศิลการมาฝึกสอน อย่างคณะที่ผมเล่นมันไม่มีใครฝึกสอนมันเป็นครูพักรักจำ
ค่ะ
ซะส่วนใหญ่
อาจารย์คะทำไมจะต้องมีสัตว์มงคลต่างๆอยู่บนหัวสิงโตด้วยอะคะ
คือเรา อย่างอื่นไม่ใส่ไม่ได้มันไม่ใช่ของตำรามันเกินตำราไปหน่อย
ค่ะ อืม
แล้วไอ้ของพวกนี้เป็นของที่คนจีนเขาเคารพนับถืออยู่ด้วย
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นสัตว์มงคลทั้งนั้นเลย
ยกตัวอย่างเราเวลาเราไปที่โรงงิ้วอย่างเงี้ย ดูเรื่องโรงงิ้วที่เขาเขียนเนี่ยฉากงิ้วหรือ ตัวโรงงิ้วก็จะมีพวกสัตว์มงคลทั้งนั้น แล้วก็ดูตรงไหนที่ใช่แม้แต่ตามศาลเจ้านะที่เราไปดูเนี่ยมันจะมีทั้งแถวประตูเขาจะเขียน ผีเสื้อ หรือว่าค้างคาว ส่วนมากเป็นค้างคาวแล้วมังกรพวกนี้มันเป็นสัตว์มงคลอย่างนั้น
อืม
เอามาใส่ก็ได้
ค่ะ
พวกหมาแมวอะไรไม่ได้ <laughs> นอก
<laughs> ต้องเป็นสัตว์มงคลเท่านั้นอาจารย์โจคะหัวสิงโตมีกี่ประเภทคะ
อะไร มันมีเล่นหน้ายักษ์
อืม
หน้ายักษ์ที่อย่างเราเล่นทุกวันนี้หน้าหัวดูๆนี่ถ้าเล่นหน้ายักษ์แล้วก็มีปากเป็ด
ค่ะ ค่ะ
ปากเป็ดตาจะฉีก ปากเป็ดนี่ปากจะยื่นปากเป็ด แต่ผมไม่ค่อยได้ทำปากเป็ดเท่าไหร่
ของเราบ้านเรานิยมแบบไหนคะอาจารย์
ทุกวันนี้เล่นหน้ายักษ์ซะส่วนใหญ่
อื ม
หน้ายักษ์มันออกลีลาได้สวย
ค่ะ
แต่คนยิ่งคนเชิดเป็นๆนี่ออกลีลาสวยมากขาเขยจะฟาด จะเตะซ้ายเตะขวาอะไรก็สวย
ค่ะ
ลีลา
อาจารย์คะวิธีการทำความยากง่ายของการทำหัวสิงโตส่วนไหนยากที่สุดคะ
ถ้าจริงๆแล้วหัวสิงโตเนี่ยมันไม่มียากนะมันตั้งแต่เริ่มต้น ว่าขึ้นมาแล้วโครงจะสวยไหมก็คือ
อืม
ขึ้นหัวโหนกก่อน
ค่ะ
หัวโหนกนี่ สวยไหมลง หลัง
อืม
ทุยดีไหม
ค่ะ
บางทีก็หลังเทไม่สวยละ
อ่า
ถ้าหัวโหนกแฟบไม่สวย ถ้าคนจีนโบราณเขาเลยบอก เขาเคยคุยกันนะแบบที่ โหนกนี่นะต้องใหญ่นะ
อืม โหงวเฮ้งเนาะค่ะ
จมูก โงเห้งจมูกต้องใหญ่นะ
ค่ะ อืม
แก้มต้องสมบูรณ์มี อะไรอ่ะอุดมสมบูรณ์เราอ่ะคน
อ่า
เขาถือเป็นอย่างนั้น
ค่ะเป็นคนแบบมีกินนะเนาะ
ใช่มีเขาถืออย่างนั้นเลยแล้ว
ค่ะ อืม
เพราะเราไปทำหัวสีแล้วกรอบ แก้มตอบๆอย่างนี้ก็ไม่ชอบบางแต่บางคนก็ชอบแบบแก้มตอบมันก็มีอยู่ทรงหนึ่งเหมือนกันแต่เราจะยึดสไตล์หน้ายักษ์นี่แหละเป็นหลัก แล้วก็ถือว่าสไตล์หน้ายักษ์นี่มันทำยาก เอาเท้ายากเพราะว่า <laughs> ทำแล้วมันสบายใจแล้วนั่ง ดูแล้วก็เพลินมันขึ้นโหนกอย่างนี้ใช้ได้แล้วขึ้นอย่างนี้
ในประเทศไทยไกลสุดอาจารย์ส่งไปถึงไหนคะ
ก็ใต้สุดก็สุไหงโกลกมาแล้ว
สุไหงโกลกเลยอืม
ทางอีสานก็สกลนครแต่ตอนนี้มันมาตอนนี้มันเริ่มจะมากันเยอะบางทีก็อ่านไม่ออกนะ <laughs> มากันเยอะเวียดนามก็มีมันก็มีมาส่งลายประเทศลาวเดี๋ยวนี้ก็มีคณะสิงโตแล้วนะ
อืม
เออ ส่งรูปมาให้ดูหมดเลยเนี่ยเขียนเป็นภาษาลาวหมดเลยชมรมนู้นชมรมนี้ส่งมาเยอะแยะแล้วเนี่ยดู
<laughs>
บอกอยากทำความรู้จักว่ามาถ้ามากรุงเทพจะมาหา ก็อยากจะได้สไตล์ของเรา งานอย่างนี้มันไม่ค่อยมีอ่ะ
ค่ะ
ถ้าแบบสิงโตถ้าเลียนแบบให้ทำเหมือนคนอื่นนะผมก็ไม่ทำอ่ะ เขามาอย่างเราจะต้องหนีไปอีกอย่าง
เราต้องเป็นแบบของเราเนาะ
ใช่มันจะต้องให้
นี่คือเอกลักษณ์ของเรา
ใช่ใช่ต้องให้ไม่ให้เหมือนชาวบ้านเขา
สิ่งที่ทำให้ผู้ชมชื่นชอบหัวสิงโตของอาจารย์โจ ก็เพราะว่าในแต่ละหัวที่อาจารย์สร้างขึ้นมานั้น เรียกได้ว่ามีเพียงหัวเดียวในโลกเท่านั้นค่ะ เพราะอาจารย์ก็จะมีการคิดรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาทุกครั้ง รวมไปถึงสีสันและลวดลายอันวิจิตรค่ะ
ถ้าไอ้ยังไม่ได้ยังดูโครงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้า ผมจะเหลาไม้นี่ละเอียดหน่อยมันรูปไม่มีคมเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็ข้างหลังนี่เวลาเราทำเสร็จเราต้องเซ็นลายเซ็นไว้หน่อยหรือ
อ๋อ
หรือบางทีข้างในผมก็จะตาปั๊มไว้ข้างใน
ค่ะให้เป็น
ว่าทำชื่อ
ลายลักษณ์อักษรว่านี่แหละ <laughs> หัวสิงโตที่เป็นของอาจารย์โจ
ใช่ของเรา ดอก ดอกโบตัน
ค่ะ
แค่นั้นนะแล้วชื่อโจภาษาอังกฤษ
อืมค่ะ ต้องบอกว่าแต่ละหัวเนี่ยไม่เหมือนกันเป็น Limited Edition เลยนะค่ะอาจารย์เอาแรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
หนึ่งเราต้องไม่ให้เหมือนชาวบ้านเขาพูดง่ายต้องความคิดของเราต้องสร้างสรรค์หน่อย คือให้ลูกค้าก็แต่ต้องคุยกับลูกค้าก่อนนะ ผมจะทำอย่างนี้เอาไหม
อืม
ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าถ้าบอกถ้าตามใจผมอ่ะตามใจอาจารย์นั่นอ่ะจะได้ของดี เพราะเราจะใส่ให้เต็มที่ใช่ไหม
ตามใจช่าง ค่ะ
เพื่อเราทำด้วยใจอ่ะเราบอกเราไม่ใช่ทำแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะรีบๆทำให้มันออกไปเล่นๆนี้ไม่ใช่ผมคุณต้องรอหน่อยนะแล้วผมจะทำให้สวยเลย ออกไปบางคณะนี่ไม่กล้าเล่นนะเก็บเลย
อืม
เอาไปเก็บ
ค่ะ
มีเพราะว่าเสียดายอ่ะ
จะได้เนาะกว่าจะทำ
เพราะก็ซื้อหัวถูกๆมาเล่นเชิดเดินแห่เนี่ยหัวอย่างนี้ไปเดินไม่ไหวหรอก
ออกมา อ๋อ ค่ะ
หนึ่งหนักสอง อะไรรายละเอียดมันเยอะ
ค่ะเผื่อถ้าอะไรหลุดไปสักนิดนึงเสียดาย
ใช่
ค่ะแสดงว่าแบบของอาจารย์ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปตามอารมณ์ช่างเลย
เปลี่ยนลายผมนี่ไม่เหมือนกัน <laughs> ลายผมนี่ไม่ผิดไม่ซ้ำสักหัวเลยเป็น 10หัว 20หัว
<laughs> เพราะฉะนั้นอย่าลอกเลียนแบบไม่มีทางเหมือนแน่นอน
ผมให้ลอกผมไม่ปิดกั้นผมให้ลอกแต่ว่า คุณจะเหมือนไม่เหมือนกันแล้วแต่คุณนะ ต้องอย่างนี้
<laughs> ค่ะ หัวหนึ่งนี่แพงไหมคะอาจารย์คะราคาประมาณเท่าไหร่
อย่างหัวนี้ตกแล้วอย่างนั่นๆจริงๆก็ต้องตก50,000นะ
50,000
หัวเนี้ยนะไม่รวมหาง
โอ้ ไม่แปลกเลยที่หนึ่งหัวใช้เวลา
ใช่
ทำนานมาก
ก็คิดเป็นเวลาแล้วก็มันตกละวันไม่คิดไม่เท่าไหร่เอง
ๆค่ะ หนึ่งหัวใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
อย่างหัวอย่างเงี้ยต้องถึง2 เดือนกว่าเลย
โอ้2 เดือน3 เดือน ค่ะ
2 เดือนกว่าว่า
อืม
ผมถึงบอกว่าถ้าคุณอยากได้เร็วอะผมทำให้ไม่ได้หรอกต้องรอ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาก็ถ้าอยากได้จริงเขาก็รออยู่แล้ว บางหัว อย่างที่ฮ่องกงเนี่ยถ้าเราไปสั่งอย่างบางเจ้าเนี่ยอย่างที่เด็กเข้าไปกันเนี่ย ถ้าเราจะเอาหัวแบบ original นะก็จะถามเลยว่าคุณจะเอากี่หัว <laughs> แล้วถามนานไหมเป็นปีอะครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็รอได้
<laughs> ถ้าอยากได้จริงๆแต่อย่างนี้ลูกค้าก็รอได้ก็นั่น ไม่อยากให้สูญหาย แต่บางครั้งเขาก็อยากมาสมัครตัวแต่พอดี ที่ของเราอ่ะมันคับแคบผมก็สอนไม่ผมแต่ถ้ามาให้แนะนำหรืออะไรอย่างนี้ได้ แบบนี้นะทรงอย่างนี้นะหรือว่า ผมขอสมัครตัวเป็นศิษย์บอกเป็นศิษย์แล้วได้แต่ว่าผมจะให้ไปสอนไปที่ตรงนู้นตรงนี้ผมคงทำให้ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ดีใจอยู่อย่างว่า สิงโตมันไม่สูญหายมันเพิ่มมากขึ้น มันยิ่งตลาดภูนี่ยิ่งเยอะเลย สิงโตนี่มันเกิดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นู้น
ค่ะ
เราดูตามประวัติแล้ว เคยไปเปิดในเข้าสมุดหอสมุดแห่งชาติดูประวัติอ่ะ เพื่อมาอ่านตอนที่สมัยก่อนเล่นงานวชิราวุธเนี่ยเวลาไปโชว์อ่ะ ประวัติสิงโตเป็นมายังไงเงี้ยเล่า ดีใจอีกอย่างเราเหมือนกับเอามะพร้าวไปขายสวน คือไปถึงแหล่งที่เขาทำต้นตำรับได้คือฮ่องกง
อืม
ใช่ไหมเราขายหัวไปถึงฮ่องกงได้ ดีใจที่สุดแล้วอ่ะ
ค่ะแสดงว่าเขาเชื่อมั่นในของเรานะ
ทั้ง เขาถึงส่งรูปส่งอะไรมาให้ เขาส่งรูปมาที่เราทำอ่ะเขา ที่เราเพจไปแล้วก็ถ่ายมาเนี่ยอยากได้หัวอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้บอกขอเดือนมีนาขอคิวได้ไหมยังบอกผมไม่แน่ใจนะต้องถามเจ้าของคนนี้ก่อนแต่นี่เขาดีอย่างเขาบอกเอาเงินนอกเขาก่อน <laughs> ดีอย่างเจ้าของคนนี้ ถ้าผู้สูงอายุถ้าไม่มีอะไรทำก็หาอะไรมาทำเล่นๆแล้วก็อย่าเครียดนะ หาอะไรทำเพลินๆไม่ต้องคิดอะไรมาก อยู่แบบสบายๆยิ่งถ้าเป็นงานฝีมือแล้วยิ่งดี มันทำให้เราเพลินอ่ะ ฝึกอะไรก็ได้ หัดปั้นหัดเขียนหัดอะไรเงี้ยเป็นได้ผมได้หมดมาทำแล้วมันสบายใจ แล้วร่างกายเราก็ แทบจะไม่ หายาอะไรทานเลย
อืมนี่แหละคือยาที่ดีที่สุด
คือให้สบายใจแล้วไม่ต้องเครียด นะ มีงานมีอะไรก็ทำอะไรไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
ค่ะ
อย่างผมนี่เดี๋ยว ทำ เหนื่อยก็นอนพักผ่อน <laughs> บางครั้งนี่ นั่งทำงานนี่นั่งหลับแต่ไม่ใช่หลับนะ นั่งหลับนี่แบบนั่งแบบคล้ายๆแบบเรานั่งสมาธิด้วยแล้วก็คิดด้วย
พักสายตา อ่า ค่ะ อืม
เอ๊ะหลับไปเงี้ยเอ๊ะลายมันจะต้องอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหม
อ๋อ
มันอยู่เหมือนกับเรานั่งทางในอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องหลับนึกด้วยนึกลายด้วยสมองเรา คิดออกมา มันปรับแล้วพอโกจำไม่ได้ตื่นขึ้นมาก็ จับดินสอหน่อยมาร่างใส่กระดาษไว้หน่อย กันลืม
ค่ะ
บางทีมันคิดด้วยตัวเองนะ
ท้ายนี้อาจารย์โจยังฝากแนวคิดไปยังผู้สูงอายุอีกว่า เมื่อเราอายุมากแล้วก็ลองหากิจกรรมที่ตนเองชอบทำเพื่อให้เกิดสมาธิ แล้วมันก็จะทำให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของอาจารย์โจในวันนี้ค่ะทำให้เราได้รับรู้ว่าความชื่นชอบประกอบกับความใส่ใจรายละเอียดและความซื่อสัตย์ในวิชาชีพนั้นทำให้อาจารย์โจประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ค่ะและที่สำคัญนะคะผลงานของอาจารย์โจนั้นเป็นที่ประจักษ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยค่ะ รายการชาญชราขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ชานชราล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 า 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 ชานชราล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 า
ถ้าเกิดเราได้รับอาหารที่